กินยำรวมมิตร กินยำรวมมิตรนะคะ ยำมาม่า ยำมาม่ารวมมิตรนะคะทุกคน กินกุ้งไปแล้ว เหลือแต่หัวกุ้ง เหลือแต่หัวกุ้ง ลืมนะคะ มา มา มาช่วยกัน เดี๋ยวจะกินไม่หมด ดูหน้าก่อน หน้ามันแผลบนะคะ เดี๋ยวกินเสร็จเนาะ เดี๋ยวเราโปะแป้งสักหน่อยกินเสร็จ ใครจะเข้ามาไหมเนี่ย ช่วงนี้กินปลาหมึกเยอะ กลัวเหมือนกันนะ กลัวอะไรนะ กลัวไขมันขึ้น พี่เล็กเจ้า สวัสดีเจ้า น้องก่ำลังได้กิ๋นข้าว ช่วงนี้มาเฝ้าร้านเจ้า มาเฝ้าร้าน ก่ำลังหากิ๋น ลำก็ลำอยู่เจ้าเนาะ รู้สึกว่าจะหวาน หวานน้ำกระเทียมดองไปหน่อย <laughs> บ่ฮู้จะกิ๋นหยังเนาะ อากาศมันก็ฮ้อนๆ นี่นะ เฝ้าร้านเนาะ ก็กิ๋นจี้เนาะ เยียะบ้านเฮาอะ คุณพ่อสมชายคนหล่อ สวัสดีค่ะ มาเป็นเพื่อนหนูกินข้าว กินเที่ยงนะคะ เพิ่งทานเที่ยง เคลียร์โทรศัพท์เนาะ เมมโมรี่มันเต็มนะ เมมโมรี่มันเต็ม มันจะไปทางไหนก็ไม่ได้นะ เจ้าเนาะ ปี้เล็กเนาะ เดี๋ยวด้วยอะ ปี๋ใหม่เนาะ จะได้ปิ๊กบ้าน กิ๋น บ่ฮู้จะกิ๋นหยัง ข้าวก็ไปเดินผ่อแล้วก็แบบ มันก็บ่อยากกิ๋นนะ <laughs> ลืมค่ะแม่ พอดีว่าเพิ่งได้กินข้าวนะ พอมันมาว่าง <chuckles> ขอโทษค่ะ ลืม <chuckles> ลืมนะโหตามมาว่านะ <chuckles> ตามมาว่านะคะ ขออภัยค่ะแม่ขา <chuckles> แม่จะขึ้นแล้วใช่ไหม แม่ขึ้นได้เลย หนูขึ้นแค่15 นาทีเอง ให้อภัยลูกเถอะ ยาอบสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ หนูเพิ่งได้พักไงแม่ พอไปได้กับข้าวมา มันก็เลยมานั่งกิน เสียเวลานิดนึงนะคะ15 นาที ขอ15 นาที <chuckles> ในการกินโชว์ <chuckles> วันนี้กินแต่น้ำมาตั้งแต่เช้าเนี่ย ชามะนาว ตั้งแต่10 โมงแล้วเนี่ย ยังไม่หมดแก้วเลย เขาให้ปลาหมึกเยอะอยู่ ให้กุ้งมาตัวเดียว <chuckles> ให้กุ้งมาตัวเดียว นอกนั้นเป็นหมูยอหมูสับนะ เห็นไหมกินอะไรก็ไม่ค่อยหมดหรอก กินแค่นี้แบบว่ามันก็รู้สึกว่า มันอิ่มอะ มันอย่างข้าวอย่างเงี้ย ข้าวห่อหนึ่งที่เขาอะจานหนึ่งที่ว่าเขาเอามากลมๆเนาะ ต้องแบ่ง3อะ หนูก็กินได้แค่ส่วนเดียว <chuckles> หนูก็จะกินได้แค่ส่วนเดียวแค่นั้น แต่ถ้าวันไหนกินส่วนครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนกว่านะคะ ส่วนไม่ถึง2ส่วนเนี่ยก็ถือว่ากินเยอะ <chuckles> วันนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ ถ้าไม่ว่างก็จะไม่ ถ้าไม่ได้ อย่างที่ TikTok บอกเนาะ ถ้าว่างนี่ก็จะโพสต์ถี่ๆใช่ไหม ช่างบอยเจ้ากินติ๊กติ๊ก เน้ออ้วนหนาว <chuckles> อยากคืออ้วนอยู่เจ้านะคะ ช่างบอย ผัดไทยสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ อยากคืออ้วนนะ กินข้าวก็ได้น้อย <chuckles> กินข้าวก็ได้นิดเดียวนะคะ รักษาหุ่นนะคะ รักษาหุ่น แต่ดีใจนะ เวลาไปหาใครที่ใหม่ๆนะ เขาบอก อุ๊ย สวยขึ้น ออร่าจับ อะไรประมาณเนี้ยเนาะ ออร่าจับนะ <chuckles> ก็ดีนะ ร้านนี้ใส่หมูยอให้เยอะ ได้กุ้งมา 1 ตัว ได้ปลาหมึกมา 5-6 ชิ้นอยู่ 4 ชิ้นอยู่ ได้หมูยอมาเป็นแท่งเลยมั้ง <chuckles> แท่งเล็กนะ มาอยู่เป็นเพื่อนหนูกินข้าวเนาะ อันนี้เสียงเพลงมันเงียบไปแล้วนะ 2 วันก่อน คือที่เนี่ยครึกครื้นมาก เพราะจะมีงานเนาะ เขาจะมีจัดงานวันที่ 29 นะคะ ถึงวันที่ 1 โอ้โฮ เขาเปิดเพลงนี่แบบอันนี้มากนะคะ แบบดูแบบครึกครื้นอะเนาะ ดูครึกครื้นมากนะคะ แล้วก็แต่วันนี้ดูเงียบๆนะคะ วันนี้เขาไม่เปิด เดี๋ยวจะไปบอกว่าเปิดดังๆเลย <chuckles> ใครอยู่แถวนนท์นะคะ นนทบุรีนะคะ มาได้นะคะ มาเทศกาลงานร้านค้าแถวเช่าด้านเนี้ยค่ะ เขาร่วมกับทางวัดสวนแก้วเนาะ เขาจัดมหกรรมลดราคานะคะ สินค้านะคะ ถึงวันที่ 29 30 1 นะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ ร้านอยู่ซอย 6 นะคะ ใครชอบเป็นนักสะสมของเก่าอะไรเงี้ย ก็ลองมาดูนะ แต่ส่วนมากเนี่ยทั้งแถบอะค่ะ จะเป็นของเก่านะคะ ของเก่านะคะ ตาดีได้ตาร้ายเสีย <chuckles> ตาดีได้ตาร้ายเสียนะคะ แต่ว่าของที่ร้านดีทุกชิ้นนะคะ ของที่ร้านดีทุกชิ้น ของเก่าหายากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าส่วนมากเป็น ที่บ้านเป็นโคมไฟเรือนะคะ ที่ร้านส่วนมากจะเน้นของเรือนะคะ เป็นพวกที่ว่าประมูลมาจากโคมไฟพวกเรือเก่าเนาะ อย่างนาฬิกาเรือ ระฆังเรือ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ้าว อันนี้ ฮัลโหล นำออกก่อนนะเธอ เป็น อะไรเรือ อ๋อ สวิตช์ไฟเรือ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โคมไฟเรือนะคะ ที่เขาไปประมูลมาเนาะ ใครสนใจในแนววินเทจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถมาชมที่ร้านได้นะคะ มีให้เลือกเยอะ ทั้งโคมไฟอะไรอย่างเงี้ยต่างๆ เยอะๆนะคะ ยังไงก็ผ่านมานะคะ ผ่านมาช่วงงานนะคะ 29 นะคะ ถึงวันที่ 1 นะคะ I want ใช่ไหม I want นะคะ thank you <chuckles> welcome นะคะ welcome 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 อะไรเนี่ย welcome my channel <chuckles> Welcome มหกรรมนะคะ Product Special นะคะ ลดกระหน่ำ Summer Sale นะคะ มีเพื่อนกิน <chuckles> มีเพื่อนคุย มีเพื่อนกินนะคะ ก็เก่งนะคะ วันนี้จะหมดชามแล้วด้วยทุกคน กินได้แค่นี้นะคะ เก่งมาก พอแล้ว เมื่อเช้าช่วงเช้าก็ลืมกินยานะคน กินยาหลังอาหาร เดี๋ยวกินยาหลังอาหารมื้อนี้แล้วกันเนาะ <chuckles> นี่มีแตงโม <chuckles> แสดงว่ากินได้ มามา มาเพื่อน น้องแพตตี้อร่อยไหมโอ้โหเนี่ยมีเพื่อนกินนี่ถือว่าอร่อยมากน้องแพตตี้ปกติเมื่อวานลมตีขึ้นตอนเย็นก็ไม่ได้กินข้าวนะคะ เป็นลม <chuckles> ลมนะคะ แน่นเนาะแน่นท้องไปหมดเลยนะคะ ไม่รู้กินอะไร ตอนเช้าเรากินอะไรอ๋อตอนเช้าก็กินข้าว5 บาทโอเคอยู่นะคะ ตอนเช้าเนาะตอนเที่ยงนี่กินมาม่า มาม่าห่อหนึ่งอะที่เขายำให้อะ ก็เหลือนี้ก็แสดงว่าโอเคอยู่ <chuckles> สวัสดีค่ะน้องแพทนะคะ ไปเรียกบ้านเฮาหนาวแล้วไปเรียกเนาะ บ้านเฮาหนาวนะ ทางอีสานก็เริ่มหนาวแล้วนะคะทุกคนทางอีสานทางเหนือเนาะ ช่างบอยบ้านเฮาหนาวแล้ว <chuckles> ปกติกินไม่หมดนะวันนี้เก่งเห็นปะกินผลไม้ก็หมดนะน่าจะหมดแล้วทุกคน ขอเวลาอีก5 นาทีจะลงไลฟ์แล้วนะคะ <chuckles> โอ้ยเก่งที่หนึ่งเลย พี่จีเจ้า สวัสดีเจ้า บ้านเฮาหนาว ผ่อสุขภาพกั๋นตวยเด้อนะ ตี้ไหนเนาะ ขนาดว่าไอ้ตรงเนี้ย